ดีค่ะ มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนลนะคะ วันนี้สาวลาวเองก็มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่มาเลี้ยงข้าว
คุณแม่ถ่ายไว้เดี๋ยวส่งในกลุ่มไหนให้หน่อยนะครับ
ขนมน้ำนะคะ นี่นะคะก็
ไอ้หนูไปไหนมาพ่อไปไหนแล้ว
นี่นะคะ มาเลี้ยงขนมเด็กๆนะคะ เลี้ยงข้าวขนมน้ำนะคะ
ไอ้บอล
วันนี้นะคะก็
ลูกคนนั่งมึงต้องขึ้น
ส่วนตรงนี้นะคะ สาวลาวก็พามาดูเด็กๆเตะบอลกันนะคะ เด็กๆเตะบอลเสร็จก็จะมีการเลี้ยงข้าว เลี้ยงขนมเลี้ยงน้ำนะคะ นี่นะคะ เด็กซ้อมบอลทุกวันกันนะคะ นี่ค่ะ
ทำทัวร์เสร็จแล้ว
นี่นะคะ ส่วนที่เลี้ยงนะคะ ก็เป็นผัดกะเพรา หมูนะคะ เป็นผัดกะเพราหมูนะคะ แล้วก็มีขนมนะคะ แล้วก็มีน้ำเป๊ปซี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ต้มแฟงนะคะ ต้มแฟงนะคะ ต้มแฟงไก่นะคะ นี่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่มาเลี้ยงเด็กๆนะคะ ส่วนนี้นะคะ
เฮ้ยเด็กๆ
นี่ก็เป็นข้าวสวย
คุณพ่อ
นี่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาเลี้ยงเด็กๆวันนี้เนาะ มาเลี้ยงข้าวนะคะ ก็จะมีข้าวผัดกะเพราหมูนะคะ แล้วก็ต้มแฟงไก่นะคะ
ยกปีใหม่ดิ
นี่นะคะ เด็กๆนะคะ
พอได้ถ้วยเลยนะต้มอ่ะไปนั่งกินด้วยกัน
นี่นะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณผู้ชายนะคะ ที่มาเลี้ยงเด็กๆวันนี้เนาะ นี่นะคะ เด็กๆก็ความสุขมุมน่ารักน่ารักนะคะ เป็นเด็กบ้านๆของพวกเราเองนะคะ ที่ ครูก็สอนให้ฟรีเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเขามาเห็นนะคะ เขาก็มาเลี้ยงเด็กๆทุกๆสิ้นเดือนนะคะ ทุกๆสิ้นเดือนจะมีคนมาเลี้ยงนะคะ
เอาน้ำเลยอ่ะต่อเด็กๆเด็กๆได้แล้วต่อน้ำเลยลูกแล้วขอบคุณหรือยัง
นี่นะคะ
ขอบคุณครับด้วย ไปลูกไป
ก็
แล้วแต่
จะถ่ายให้ดูมุมน่ารักน่ารักนะคะ
เอา
นี่นะคะ จะถ่ายให้ดู นะคะก็ต้มแฟงข้าวร้อนๆเลยนะคะ
เอาไปเด็กเด็กเด็กนั่งเป็นกลุ่มนั่งเป็นกลุ่ม ได้กินต้มด้วยเอา
แล้วก็แจกน้ำโค้กแล้วก็ มีขนมด้วยนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็ดีใจกันนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีมาแจกเนาะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อากาศดีมากนะคะ หลังจากที่ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้วเด็กๆก็ได้มาเล่นบอลกันนะคะ อันนี้เขาก็จะเลี้ยงนะคะ ทุกๆสิ้นเดือนเนาะ สิ้นเดือนก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีเขา มาเลี้ยงเด็กๆนะคะ วันนี้ก็อีกวันเนาะ สาวลาวเองก็ไม่มีอะไรก็ มาอัดคลิปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่นะคะ นี่ มีน้ำ มีเป๊ปซี่ มีขนม มีข้าวนะคะ เราจะให้ดูนะคะ
เหนือ เหนือ
นี่นะคะ ต้มแฟงน่ากินน่าทานนะคะ แล้วก็ผัดกะเพราหมูนะคะ ยังเยอะอยู่นะเจ๊ เด็กยังเยอะอยู่ ไม่ ถ้าเรา นี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆนะคะ ที่ผู้ปกครองของเด็กเนาะ ที่ส่งเด็กมาเรียนฟุตบอล แล้วก็มีโอกาสได้มาเลี้ยงน้องๆด้วยกันนะคะ นี่นะคะ พี่ผู้ชายเสื้อฟ้านะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่มาเลี้ยงเด็กๆ นี่ก็เป็นบรรดาคุณแม่นะคะ มาตักกับข้าวให้เด็กๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนู้นนะคะ เด็กๆก็นั่งกินกันเนาะ ยังมีความสุข แล้วก็คนแข่งก็แข่งไปนะคะ ส่วนเด็กๆนี่นะคะ หิวนะคะ อันนี้ก็น้องเพื่อนนะคะ อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
อร่อยไหม โอ้ย กินคำใหญ่จัง อร่อยไหมออเดิร์ฟ นี่ นี่แสดงว่าแม่ค้าทำอร่อยนะคะ กับข้าวนะคะ น่ากินน่าทานมากนะคะ เด็กๆก็มีต้มนะคะ
บังไว้ บังไว้ บังไว้
ก็ผัดกะเพราราดข้าวนะคะ ก็มีเป๊ปซี่ให้เด็กๆนะคะ ส่วนตรงนู้นก็ยังเล่นบอลกันอยู่นะคะ เดี๋ยวสาวลาวถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นบอลเล็กๆ บอลหมู่บ้านเนาะ เด็กเด็กในหมู่บ้านเล่นกันนะคะ ที่มาฝึกซ้อมทุกวันทุกวันนะคะ
เฮ้ย ใครกินเสร็จแล้ว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามเด็กๆว่าอร่อยไหมคะ คุณโยกคะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยต้องทำยังไง
อร่อย อร่อยจัง
ส่วนบรรดาที่ยืนอยู่นี่ก็เป็นโค้ชที่สอนเด็กๆนะคะ สอนเด็กๆ เด็กๆก็กินกันอย่างอร็ดอร่อยกันนะคะ นี่นะคะ หิวกันนะคะ คนนี้แหละ คนนี้เนี่ยกินอุดมสมบูรณ์ดี คนนี้เนี่ย นี่นะคะ โต้อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับนะคะ วันนี้เด็กๆฟุตซอลด้านนู้นเขาไม่ได้มาเล่นกันเนาะ นี่ก็มีแต่เด็กๆนี่นะคะ ตอนนี้ก็เลิกกันแล้ว เด็กๆก็จะมารับอาหารนะคะ รับอาหารรับขนมกันนะคะ นี่นะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงเนาะ
ต่อแถวเลย ต่อแถวเลย
นี่นะคะ
เอาดูอะไรกดเอา
ไปเอาน้ำต่อได้เลย
ไปนั่งเป็นวงนะ เดี๋ยวเอาโต๊ะไปให้ ไปนั่งเป็นวง ไปนั่งเป็นวง
ไม่ครับ นี่นะคะ เด็กๆก็เหนื่อยกันเนาะ เหงื่อท่วมตัวนะคะ
ไปนั่งเป็นวงนะ นั่งเป็นวง เดี๋ยวเอาโต๊ะไปให้
ไหนอะ ไปนั่งไหนกันอะ เด็กนั่งกับพื้นเลยก็ได้
พาลูกๆมาเล่นนะคะ สอนให้ฟรีนะคะ กับข้าวก็เลี้ยงฟรีนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ เข้ามาเลี้ยงทุกๆสิ้นเดือนเนาะ ก็ผลัดหมุนเวียนเปลี่ยนกัน นั่นก็เป็นผู้ปกครองบ้างที่มาเลี้ยงเด็กๆนะคะ ทุกๆสิ้นเดือนเขาก็จะมีครั้งหนึ่งเนาะที่มาเลี้ยงเด็กๆนะคะ ก็จะมีข้าวกับข้าว มีน้ำ มีขนมนะคะ
เฮ้ย ใครไม่อิ่มกินอีก
โค้ชบอกเบิ้ลได้ เบิ้ลได้นะคะ ใครไม่อิ่มเบิ้ลได้นะคะ ส่วนนู้น ส่วนนี้ก็เป็นเด็กโตนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเด็กเล็กนะคะ เด็กเล็กจะได้กินก่อนนะคะ เด็กโตกินทีหลังนะคะ นะคะ อันนี้ก็โค้ชนะคะ โค้ชก็ยืนมองเด็กๆกินเนาะ ภูมิใจ ภูมิใจนะคะ เด็กๆเล่นได้กินได้นะคะ
เฮ้ย เก็บทิ้งขยะด้วยนะลูก จานใครแก้วใครอะ
นี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เสื้อสีฟ้าๆนี่นะคะ สาวลาวเองก็ไม่รู้จักชื่อเพิ่นเนาะ ก็เลยไม่ได้ประกาศออกให้นะคะ เพิ่นก็มาเลี้ยงเด็กๆทุกๆสิ้นเดือนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวด้วยนะคะ นี่นะคะ ขายดีมากนะคะ อร่อยมาก